วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคสวัสดีครับผมทุกคน วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense ตอนนี้ก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับผมเป็นอัปเดตเล็กนะครับยังไม่เป็นอัปเดตใหญ่โอ้โหตัวละครน้องแม่งสุดยอดไปเลย <laughs> โอเค ในวิดีโอนี้ผมขอยืม ID น้องคนนี้มานะครับก็คือมันอัปเดตอันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับมันเป็น raid ใหม่นะครับตัวละครใหม่นี่ฮะตัวละคร 6 ดาวที่ได้จาก raid นะครับทุกคนตัวละครนี้นะครับจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับแนะนำว่าอย่า spoil นะครับทุกคนไม่งั้นจะโดนแบนนะครับโอเค raid ใหม่ก็คือเนี่ยผม Shadow Island นะครับหรือว่า Mist Island มันเป็นเหมือนสายหมอกอะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นหมอกมั้งนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะตัวละครนี้ถ้าเราผ่าน raid อันนั้นมาได้เราจะได้มานี่ฮะเป็นธาตุน้ำนะครับยืนพื้นนะครับผม4วิโจมตี1ทีนะครับมี category ด้วยนะครับ 15% นะครับ boost ตรงนี้แล้วก็ damage 3,750 ส่วนระยะเนี่ย40นะครับทุกคน40หน้าตาก็ประมาณนี้นี่ผมใส่ให้ดูนี่ฮะก็ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันจะอัปเดตเข้ามาในเนี้ยเมื่อไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆตอนนี้มันเริ่มเกิดมาแล้วใช่ไหมมี raid อันนี้มาเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนถอด off ก่อนดีกว่าถอด off ก่อนไปเดี๋ยวลองดูกันว่าเก่งขนาดไหนครับนี่500นะครับทุกคนและเวล1นะครับเดี๋ยวผมจะบวกให้ด้วยนะครับถ้าเวล175จะเท่าไหร่นะครับทุกคน สำหรับตัวละครนี้นะครับทุกคนมันเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับไม่มีน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะเป็นตัวละคร raid ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเก่ง เดี๋ยวรอดูกันว่ามันเก่งขนาดไหน500นะครับนี่ครับวาง500นะครับถ้าเราวางไปปุ๊บ มันจะยืนท่านี้นะครับทุกคนอันนี้ผมยังไม่เคยอ่านมังงะหรือว่าดูมาก่อนนะครับฉะนั้นนี่คือใหม่มาก เฮ้ย มันตันทุกคน โจมตี stun นะครับเหมือนเป็นท่าตดนะครับวิ่งปรูดไปหรือเปล่า เหมือนเป็นหมอก เข้าไปฟันนะพุ่งไปฟันอันนี้จริงๆน่าจะเป็นโคลนมากกว่านะครับนี่ครับ stun นะครับและตัวตรงเนี้ยมันจะไม่รับเอฟเฟกต์นะครับผมประมาณ2ครั้งนะ ครั้งนี้น่าจะรับแหละ รับไหมไม่รับนี่ครั้งนี้รับครั้งนี้รับ ครั้งที่3นี่ทุกคนประมาณนี้มันมี cooldown ประมาณ 5-6 วินี่แหละนะครับสำหรับตรงนี้มาอัพกันเลยดีกว่าครับผมขั้นแรกนะครับใช้เงิน 4,500 นะครับ damage 12,000 นะครับ Mist Strike นะครับนี่ไงโคนจริงๆด้วย อุ้ยโหมันพ่นฟองทำไมมันถึงเป็นฟองวะ จริงๆมันคือควันนะครับทุกคน นี่มันคือควันนะโอเคนี่ควันประมาณนี้ เดี๋ยววางตรงนี้หน่อยอัพ1ขั้นนะครับ แล้วก็ขั้นที่2นะครับผมขั้นที่2ใช้เงินนะครับ 5,000 damage เพิ่ม 15,000 อัพได้ประมาณ5ขั้นนะครับ คือบอกไว้ก่อนนะครับว่า raid แม่งยากมากยากมากทุกคนผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าต้องเล่นหลายๆคนนะครับต่อมา 7,500 นะครับระยะเพิ่ม30นะครับ damage อยู่ที่ 25,000 รวมกันก็ 50,000 นะครับทุกคน 60,000 ได้มั้งเนี่ยโอ้โหแล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับชื่อว่า Miss Connection อะไรสักอย่าง นี่ครับโหการเชื่อมต่อของหมอก โอ้แม่งโคตรกว้าง นี่ครับ70นะครับทุกคนใช้เงินไปแค่ 16,000 เท่านั้นนะครับแล้วก็2ขั้นนะครับใช้เงิน 10,000 damage เพิ่ม 35,000 ครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับเพิ่ม damage เป็น 40,000 ระยะเพิ่มอีก40นะครับทุกคน นี่ฮะโอ้โห 15,000 ธาตุน้ำนะครับตัวละ 42,000 ครับตัวละครนี้ต่อการวาง1ตัวนะครับทุกคน damage อยู่ที่ 150,000 นะครับระยะ110 4วิโจมตี1ทีตีโคตรเร็วและเป็นตัวละครที่ เรียกได้ว่าผมว่ามันโกงนะถ้าเวล175เนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ 320,000 320,000 301,000 ประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งดีมากๆนะครับใครที่ลงนะครับมีเทคนิคอะไรก็รบกวนคอมเมนต์นะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็น trick ให้กับคนที่อยากจะลงบ้างนะครับทุกคนคือผมไปลงเนี่ยมันยากมากนะครับ buff ครับ buff ไป damage อยู่ที่ 400,000 นะครับเอาจริงๆถ้าเออร์วินเนี่ยมัน buff มันได้แค่ 200% นะครับจริงๆมันต้อง buff เป็นบุ๊กซะมากกว่านะครับทุกคนประมาณนี้นะครับนี่คือตัวละครนี้นะครับไม่มีอะไรมากนอกจากว่าตีละตันแล้วก็ตีไกลมากนะครับไกลมากๆนะครับถ้า buff ระยะด้วยนี่คือดีเลยนะครับผมสำหรับตัวละครนี้เป็น6ดาวธาตุน้ำแนะนำว่าไปลง raid กันเยอะๆนะครับผมมันเป็น raid ใหม่นะฮะเป็น raid สายหมอกอะไรสักอย่างนะครับก็ไปลองดูนะครับผมโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วกด subscribe ด้วยนะครับผมมี trick อะไรคอมเมนต์กันเลยนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย